เนาะ ทำ จดทะเบียนบริษัทครั้งแรกเนี่ยพอจะเสียแวตเนี่ย เราไม่เคยขายอย่างอย่างแหวนเนี่ยเราขายแปดสิบเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่เคยขายที่จะบวกเพิ่มหรือว่าจะขอเพิ่มราคาแฟนเพจเพราะเราทำไม่ได้อยู่แล้ว เขาทำแบบนี้มานานแล้วเราทำแบบนี้มานานแล้วอะพี่จ๋าเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันกินเข้ามา บางอย่างเราต้องยอม นะเพราะว่า เรารักแฟนหนึ่งเรารักแฟนเพจสองโดยธรรมชาติแล้วอะ โอ้ยฉันถูกฉันจดทะเบียนถูกต้องแล้วฉันมีแวตอ่าเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วฉันต้องเสียภาษีสิ้นปีอีกฉันขอขึ้นแฟนเพจตั้งอย่างละสามสิบสตังค์ได้ไหมจ๊ะแฟนเพจบอกอุ้ยฉันไม่ครบแล้วจ้า <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่หยวนได้เราก็หยวน สิ่งแรกที่อาจารย์เคโดนถามคือน้ำปลาร้าค่ะใครโอ้ยใครอยากได้น้ำปลาร้าพิมพ์นะสองพันขวดเมื่อวานเนี่ยเหลือสองพันขวดสุดท้ายแต่วันนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะจ๊ะราดประปาเลขหนึ่ง น้ำปลาร้าเนี่ยอาจารย์เคขาย ต่ำกว่าทุนมาทั้งหมดขาดทุนมาทั้งหมดสามปีสามสามปีกว่าแล้วจ้ะ มาแล้วเจ็ด สองนะคะสี่เจ็ดสองพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวอาจารย์เคจะ ชูให้พี่ๆดูนะคะใครอยากดูเลขธูปของจริงบ้างอาจารย์เราลบคลิปทิ้งอยู่แล้วหนูขอกระถางธูปหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะตัด
อ่าเราลบคลิปทิ้งอยู่แล้วอาจารย์เคขออนุญาตขอ
ตัดตัดตัด ตัดที่อาจารย์
ขอกระถางธูปนะคะ
ตามที่อาจารย์นะ
ได้ได้ได้ วันนี้อาจารย์เคจะขออนุญาตขึ้นกระถางธูปให้พี่ๆดูสามตัวแตกเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวค่อยชี้ขยับให้ดูเด้อ
เดี๋ยวนะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวค่อยจะขยับให้ดูเด้อพ่อแม่พี่น้องสักครู่เด้อว้ายอาจารย์สิแตกแล้วสิแตกแล้ว อันนี้คือกระถางธูปที่พี่ๆเห็นกัน ทั้งในเพจจริงและเพจก๊อป ทั้งในช่อง Facebook YouTube TikTok อะไรกันเยอะแยะไปหมดใช่ไหม นี่แหละค่ะเจ้าของกระถางธูปแท้จริงหน้าตาสวยอย่างนี้นะคะ capture ไว้นะคะเดี๋ยวจะยิ้มให้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาละนะ
เดี๋ยวขอเอาเอาบาร์เนี่ยออกก่อน
อ่าอ่าอาจารย์ชาบาก่อนนะเอาบาออกก่อนนะคะพี่ๆเตรียมแคปไว้นะคะเดี๋ยวหนูจะชูใกล้ๆนะคะแป๊บนึงนะคะ ใครอยากได้ภาพคนสวยตอนถือหวยค่ะ
แป๊บหนึ่งอาจารย์ จะจะอยากแคปบ้าง
อาจารย์ชักขยับแคปบ้างได้ได้ได้
หนึ่ง อ่าอ่ายิ้มสวยๆโอเค
นะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แค่ขออนุญาตโชว์ใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวเอาเอาโทรศัพท์ออกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะนี่นะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นเลขบอกคะนี่ นี่นะอ่ะสามตัวไดแตกค่อยที่หันแล้วโอ้โอ้ค่อยๆหันแต่เพื่อนที่แตกมากขึ้นนะคะ นะคะเห็นบอ เห็นบอพ่อแม่พี่น้อง เลขธูปแตกเด้อ นะคะ นะและรุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปก็คือรหัสพอพานสองเจ็ดเก้าใครที่ยังไม่ได้ เอฟ นะคะแคปเลขธูปบ่ทันได้จ้ะ อีกรอบค่ะอ่ะคนสวยค่ะเลขธูปค่ะ ทันบอกค่ะ คงสิทันแล้ว เดี๋ยวถ้าบ่ทันเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ปากมันแห้ง รีบเงินโอนให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับเลขธูปใบเต็มนี้นะครับอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะครับได้ ส่งไปให้แฟนเพจก่อนหน้านี้แล้วสำหรับคนที่ ซี เอฟ สินค้าทุกๆงวดนะครับในวันที่ปล่อยเลขธูปแฟนเพจ
จ้ะจ้ะ
ซี เอฟ สินค้าเราจะให้เลขธูปนี้ไปกับแฟนเพจก่อนเลยนะครับก็คือจะได้สูตรแบบนี้เต็มๆเลยแฟนเพจสังเกตว่ามันจะมีโอ้โหทำไมมีหลายเลขหลายตัวหลายหางจังเลย เป็นเพราะว่าเราเนี่ยจับเลขคู่ให้ แต่สำหรับบางคนบอกอ่ะหนูชอบเลขนี้เน้นเลขนี้เลือกเอาเลยครับเลือกตามใจที่เราชอบตามใจที่เราถนัด
ชนชนสูตรก็ได้ค่ะพี่จ๋าชนสูตรให้โดนกับเลขสูตรก็ได้
ชอบเลข อ่า
ส่วนข้างหลังของเราจะมีเลขเด่นเลขสูตรแล้วก็เลขสองตัวไม่กลับให้เรียบร้อยอาจารย์แค่คำนวณให้เรียบร้อยนะข้างหลังจะเป็นใบสูตร
ชอบเลขไหน อ่ะ อันนี้จะเป็นใบสูตรเป็นใบสูตรสองตัวที่เราให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่เราจะประกาศในเพจเนาะอาจารย์เนาะเป็น
อ่ะก่อนที่เราจะตัด
ก่อนที่เราจะตัดห้าหาง
อ่าก่อนที่เราจะตัด
แปดหางห้าหางเนี่ยนะครับเราได้ให้ไปแบบนี้
อ่าสองตัวไม่กลับ คือเราเราพูดอย่างนี้ค่ะบางคนชอบเด่นอย่างเดียวบางคนเขาชอบเดินเร็วอย่างเดียว
ครับ
บางคนเขาชอบสองตัวชั้นบนชั้นล่าง
ครับ
บางคนเขาชอบสองตัวไม่กลับเราเราก็มีให้หลายสูตรแต่สูตรของที่เราชนมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะเราจะมาตัดให้เหลือห้าหางอีกทีหนึ่งก็คือวันเนี้ยอย่างวันนี้เดี๋ยวจะให้อาจารย์ชัดขึ้นแบบห้าหางให้นะคะแต่ตอนคำนวณอาจารย์แค่คำนวณชนสูตรมาแล้วเนี่ย
อ่า
อาจารย์แค่จะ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 ใส่ไปแบบนี้ให้พี่ๆก่อน
อ่ะ และต่อจากอ่าและและเป็นภาพนี้นะครับเป็นภาพเลขธูปนะครับนะเลขธูปนี้แฟนเพจไม่ต้องกังวลเลยอาจารย์ทำไมมีเลขธูปหลายแท่งเลขธูปนี้ไปตรงกับเลขที่อาจารย์เค
จ้ะ เด่นแปดเก้า
เด่นแปดเก้าและที่สำคัญคือ
แล้วก็ตัดห้าหางให้แปดเก้าระวังกระดกเป็นแปดหกเรียบร้อยค่ะ
ใช่ครับ
นะ
แปดเก้าแปดหกอยู่ในห้าหาง
เก้าหกก็อยู่ใน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ในในในเก้าหกก็อยู่ใน
เลขร้อยเปอร์เซ็นต์
ในในในอ่าไม่ใช่ค่ะอาจารย์อ่าเก้าหกก็อยู่ในนี้เรียบร้อยค่ะอาจารย์อยู่ในสิบสองหางเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วค่ะนะคะแต่ว่าเราโชว์ให้ดูเฉยๆว่า
ครับ
อ่าเราได้อะไรมาบ้างแต่ตอนชนสูตรที่ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ครอบคลุมหมดแล้วค่ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะนะคะ
อ่ะเลขรถคนสวย
อันนี้เรียกรถคนสวย
จะขึ้นให้ทั้งหมดนะครับแฟนเพจจะได้แบบเอออ่า ไปไปแคปกันนะครับนะ
อืมฮึ